อ่ะนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่รถ Honda นะครับ Honda ซิตี้ นะครับผม อ่ะ รถคันนี้มีอาการนะครับ ตอนเครื่องเย็นๆนะครับผม สตาร์ทใหม่ๆนะครับผมมีอาการเครื่องสั่นนะครับ เครื่องกระตุกนะครับผม อ่า เวลาเปิดแอร์เนี่ยเครื่องสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรนะครับผม เรากำลังจะตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผมอ้าว โอเค เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ อ่ะ เรามาตรวจเช็คกันก่อนว่าค่าการทำงานของเครื่องยนต์เป็นไงนะครับ เรามาเข้าเครื่องสแกนกันนะครับ Honda นะครับ อ่ะโอเค เรามาตรวจเช็คกันครับว่าเครื่องยนต์นั้นทำงาน ผิดปกติหรือเปล่านะครับ เครื่องยนต์ทำงานดีไหมค่าการค่าการทำงานของเครื่องยนต์นั้นปกติดีไหมนะครับ อ่านะครับ ก่อนการถอดซ่อมการรื้อซ่อมนะครับ เราต้องมาเช็คค่าการทำงานของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อ่ามาดูโค้ดกันครับว่ารถคันนี้มีโค้ดหรือเปล่า อ้าวไม่มีโค้ดนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูค่า Data Stream กันนะครับ อ่านะครับ ค่า Data Stream นะครับ ครับ ค่าการทำงาน ค่าหัวชง ค่าหัวฉีดนะครับ ค่าแอร์ฟง ค่า แอร์โฟ นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อ่า ค่าซอส ค่าล็องนะครับผม ค่า โอ ทู เซนเซอร์ ถือว่าปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปจัดการให้นะครับ อ่าสำหรับอาการนี้ หายแน่นอน โอเคครับ นะครับ
กำลังจะ test หัวเทียนนะครับอ่าลอง test หัวเทียนดู นะครับว่ามีเครื่องยนต์มีอาการสะดุดนะครับ test ลองดู
ตัวนี้ถือว่าใช้ได้
หัวเทียนเป็นเต้นๆนะครับ เครื่องยนต์สะดุดแน่นอนนะครับ หัวเทียนยิงไม่เต็มที่นะครับ ตัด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  โอเคดูหัวต่อไป
มันก็ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเหมือนกัน โอเค ไม่ค่อยดีเหมือนกันโอเค
อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการซ่อมเสร็จนะครับผม Honda ซิตี้ นะครับผม อ่ะนะครับ เรา มาลองดูกันว่ารถจะสั่นไหมนะครับ อ่านะครับ รถ เดินเบาปกติเลยนะครับ อ่า นะครับไม่มีอาการสั่นนะครับไม่มีอาการกระตุกนะครับผมเครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ อ่าเรามาเปิดแอร์ลองดูอาการเก่าคือเปิดแอร์แล้วเครื่องสั่นเลยนะครับสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่าตอนนี้ ไม่มีอาการเลยนะครับผมอ่าเครื่องนี้นิ่งเลยนะครับ ใส่เกียร์ดูครับ นะครับนิ่งมากเลยครับ นะครับ นะครับใส่เกียร์ก็รถปกติครับไม่มีอาการโหลดจนเครื่องจะดับจนเครื่องสั่นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบภาคสนามกันครับโอเคครับสวัสดีครับ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรถ Honda ซิตี้ นะครับผมอ่ะนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จนะครับผม อ่ะรถคันนี้มาจากไกลเลยครับมาจากอ่า กาฬสินธุ์นะครับผมรถคันนี้มาจากกาฬสินธุ์กันเลยทีเดียวมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงนะครับผม อ่าอาการรถสั่นรถกระตุกนะครับผมอ่า รถเดินไม่นิ่งนะครับเดินไม่เรียบนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามาลองภาคสนามครับ อ่าแล้วก็มาดูค่าการทำงานขณะวิ่งด้วยนะครับ ว่าค่าการทำงานขณะวิ่งปกติไหมนะครับอ่ะโอเค เรามาลองทดสอบวิ่งกันดูครับ อ่านะครับ อ่าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม โอเค ครับอัตราเร่ง บูทปาร์ตมากครับ นะครับ ปกติเลยครับไม่มีอาการรอบสวงรอบสวิงนะครับผม อ่า แต่คันเร่งนิดเดียวครับผม รอบขึ้นมาเลยนะครับ อัตราเร่งดีมากครับ ไม่มีอาการสั่นไม่มีอาการสะดุดนะครับรถตอนรถมาแรกนะครับมีการสั่นมีการสะดุดนิดหน่อยนะครับผม อ่าเครื่องเดิมไม่นิ่งไม่เรียบนะครับตอนนี้ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับผมอ่าเงียบกริบนะครับเครื่องยนต์นะครับ อ่าโอเคนะครับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถ อ่า Honda ซิตี้ นะครับผมอ่าสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับผม อู่ ป.เจริญยนต์ ร้อยเอ็ดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ